Hello สวัสดีค่ะ I am Jenna. She is Hallie.
Millie Levi
พาขวัญ And welcome to แกงซ่าพาลุย
วันนี้เราก็อยู่ที่สนุก Wake Park นะคะตอนนี้เราก็จะมาเล่น wakeboard กันนะคะ
รีวายรีวายเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหม
เคยมาครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างแบบความรู้สึกเล่นครั้งแรกตอนนั้น
ก็สนุกดีครับ ตอนนั้นก็เล่นก็เริ่มฝึกก็จะมีครูสอนครับ
Are you
ให้ทุกๆคนรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้มาเล่น wakeboard
น้ำลึกมาก
ใช่
I'm scared of fish.
เดี๋ยวพวกเราจะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกัน ใครอยากเล่นคนแรก
You. Gentlemen first, you know.
No.
Yeah. Ladies first is a dumb rule. Ladies last, gentlemen first, so you're gonna go first. Fastest dude can go first.
เฮ้ย no no I'm cannot.
Let's go.
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันหมดแล้วนะครับ เราก็จะไปหาครูฝึกนะครับ แล้วก็คุยเบื้องต้นว่าเราจะต้องเล่นยังไงนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าใครจะรอดและใครจะไม่รอดนะครับ
ข้าวขวัญรู้สึกยังไงที่จะได้เล่นครั้งแรก
ไม่รอด ไม่รอด
ไม่รอดเลยเหรอไหวไหม
ไม่ไหว ไม่ไหว I'm thirty-six point five. Seven, four, five, two. I'm the hottest! Yeah, they're like flying fish. I remember screaming. And then Callie's mom was just like, the fish come attack me and save me.
I I hate it when
I
หนูไม่ใส่ชูชีพได้ไหม
ไม่ได้ค่ะถ้าไม่มีชูชีพหรือไม่มีหมวกเขาจะไม่อนุญาตให้ลงเล่นนะลูกขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เป็นเป็นอุปกรณ์บังคับค่ะยังไม่เป็นเหรอลูกพอว่ายได้ไหม
มีครูคอยดูแลถ้าตกก็
หายใจไม่ออก ตัวเล็ก
ไปเดินลงไป ลงไปอีกลูก มีอีก มีอีกสองขั้น ลงไปเลยลูกลงไปเลยค่อยๆลงไป จับบันไดลูกจับบันไดจับที่ขั้นบันไดนี่
หนูลองด้วยได้ไหม
จับไป ได้ค่ะ
ปล่อย
ปล่อยไปเลย
ปล่อยมือนะ ปล่อยมือ
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
อ่า อ่ะทีนี้ลองว่ายลองว่าย เออเห็นไหมมันลอย
นั่นแหละตีไปเรื่อยเนี่ยเห็นว่ามันมาแล้ว เราไม่ตีมันก็ไม่มาเราก็ลอยอยู่เฉยๆเนี่ย ตีมาได้ตีไปเรื่อยเนี่ยมันมาแล้วมาแล้ว ตีไปตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย เออแค่นี้แหละ ว่ายกลับมาว่ายกลับมาหาด้วยตีขาไว้ตีขาไว้ เออ แค่นี้แหละ
อ่ะเด็กๆฟังครู ทีนี้ ก่อนจะเล่นมันต้องมีเรื่องของความปลอดภัยก่อนนะครับความปลอดภัยมีสองเรื่องใหญ่ๆเลยหนึ่งคือเรื่องอุปกรณ์ก็คือชูชีพแล้วก็หมวก อุปกรณ์สองอย่างนี้เป็นอุปกรณ์บังคับนะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่มีอย่างใดหนึ่งพี่เขาจะไม่ให้ลงเล่นนะเข้าใจไหมครับความปลอดภัยอย่างที่สองคือตอนที่เราลงไปเล่นนะครับ เราจะนั่งบอร์ดนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับเป็นคุกเข่าสตาร์ทที่นี่แล้วเชือกมันก็จะมาดึงเราไปลากเราไป ไปวน รอบบ่อแต่ ระหว่างทางที่เราถูกลากไปเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เป็น ramp เป็นอุปกรณ์สีขาวในน้ำเห็นไหมลูก เราเพิ่งหัดเล่นยังไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตรงไปหามันจะขึ้นหรือจะชนก็ตามให้เราปล่อยปล่อยมือเลยนะครับเข้าใจไหมลูก นอกจากอุปกรณ์ที่ขวางนี่แล้วเนี่ย บางครั้งเดี๋ยวมันจะมีผู้เล่นคนอื่นหรืออาจจะเป็นพวกเรากันเองนี่แหละที่ตกน้ำขวางอยู่ กำลังว่ายน้ำอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราตรงไปหาเขาแล้วไม่รู้จะหลบยังไงนะปล่อยนะลูกนะเข้าใจไหมครับ ปล่อยเลยนะพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆช้าลงช้าลงจังหวะที่เราตกน้ำโผล่ขึ้นจากน้ำสิ่งแรกที่ต้องทำนะลูก หันกลับไปดูข้างหลังอะไรหมายว่าอะไรหมายถึงคนกับไม้สองอย่างนี้ต้องระวังไม้มันไม่หยุดไม้มันก็จะลอยอย่างนี้แล้วเราลอยคออยู่แค่นี้สิ่งที่จะโดนก็คือบริเวณนี้เท่านั้น ให้เราหน้าดำปุ๊บลงไปอย่างนี้นะครับ
กลายเป็นก้อนหิน
ถ้าเราดำแล้วสมมุติว่าดำแล้วมันโผล่มันไม่พ้นมันโผล่อยู่แค่นี้ถ้าไม้โดนมันโดนนี่หรือโดนนี่เพราะฉะนั้นครูบอกแล้วอุปกรณ์สองอย่างนี้ช่วยได้นะครับหลังจากนั้น หลังจากนั้นเกาะบอร์ดแล้วว่ายเข้าฝั่ง ตก ตรงนี้ทางเดินเห็นไหม ว่ายเข้าฝั่งแบกบอร์ดเดินกลับมีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่ครับ
มันลึกไหม
ลึกประมาณเมตรแปดสิบเนี่ยลึกประมาณนี้จากข้าวครูก็อยู่ประมาณ ไม่ลึกมาก
เฮ้ยแต่แต่แต่การ
ทีนี้จะเริ่มเล่นแล้วการรีวายคนแรกเลยดีกว่า
พร้อมยังพร้อมยังเนี่ยพร้อมยัง
ไม่พร้อม
พร้อมยังพร้อมยัง
No.
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
กลัว
กลัวอะไรล่ะคะหัวเข่าชนนี่นะครับปลายเท้าด้านหลังพับลง นะครับ แล้วก็ล็อกไว้สายนี้เราจะไม่ล็อกจนแน่นจนเกินไปเราจะล็อกพอดีพอดีถามว่าพอดีประมาณไหนให้เอามือหนึ่งฝ่ามือวางไว้ตรงนี้แล้วก็รัด ครับไปแล้วเอามือออก มันก็จะประมาณนี้ดูนะลูก อย่างที่ครูบอกถ้าเราจะชนคนหรือเราจะขึ้นแรมก็ทำยังไงดีวายเออปล่อยเพิ่มนิดนึงเวลาเราปล่อยไม้เราจะไม่ปล่อยแบบนี้ถ้าเราปล่อยแบบนี้เราจะวิ่งมาทับไม้แล้วไม้จะดีดกลับมาเวลาเราปล่อยเราโยนออกด้านข้างพี่เริ่มส่งมาให้เราก็บอกพร้อม เตรียมพร้อมหรือเตรียมตัวออกสตาร์ทคือหมอบลงครับแล้วก็ล็อกแขนไว้ เงยหน้ามองทาง แล้วเครื่องมันก็จะมากระตุกเราไปจังหวะที่เครื่องมันดึงเราจะต้องล็อกแขนไว้นะครับอย่าให้แขนพุ่งออกมาหนึ่งสองสามล็อกไว้แบบนี้แล้วก็หมอบมันก็จะดึงเราออกไปนะครับพอออกไปกลางน้ำได้พอทุกอย่างนิ่งปุ๊บตัวเราเงยได้แขนเหยียดได้ ทีนี้เวลาที่เราจะ บังคับบอร์ด control ให้มันไปซ้ายไปขวานะครับเลี้ยวซ้าย เอียงตัวไปซ้าย ดึงมือไปด้านขวาอย่างนี้นะลูกนะได้เลี้ยวซ้ายปึ๊บ เลี้ยวขวา อย่างนี้ จะเลี้ยวไปทางไหนเอียงตัวไปฝั่งนั้นมืออยู่ฝั่งตรงข้าม นะฮะมันจะได้เป็นลักษณะโหนอย่างนี้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงที่เข่าค้างไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะเลี้ยวตอนไหนเราจะเลี้ยวตอนสุดทาง อ่ะ หมอบลงเงยหน้ามองทางลูกรีวายหนึ่งสองสามแค่นี้เองเห็นไหมเลี้ยวซ้ายครับรีวาย ซ้ายซ้ายลูกซ้ายเออเออค้างไว้ค้างไว้อย่างนี้เออนะพอถึงทุ่นเอากลับที่เดิมล็อกแขน แค่นี้ทำแบบนี้นะ
เอ็มรีวายเมื่อกี้ลงไปแล้ว
ครับ สนุกมากครับ
เอ๊ะ ทำไมผมไม่เปียกเลย
เขียนว่ายน้ำกลับไม่ได้ว่ายเขาไม่ได้ให้ว่ายน้ำกลับเขามีเรือเขามีรถรับ
ก็อย่าตกสิ
ไปหลังเจนน่าได้ไหม
ได้ครับ เอาแล้ว ฮะ
แค่พ่อเองคุยกับ
พรุ่งนี้หนูกับเจนน่าอาจจะมาแต่หนูมาแน่นอน
ได้ค่ะแต่หนูต้องคุยกับพ่อเองให้พ่อมานั่งรอเอง
อืม
หนูจะฝึกต่อเพราะว่ามันสนุกมากเตะบอล บอลมันเตะเท้าเจนน่า
เป็นไร
Help!
เนี่ย
Why not?
เอ้ยพี่ช่วยยังไงอะ
กระโดดเข้ามา
กระโดดไม่ได้
Recording producer? Probably.
ว่ายมาว่ายมาว่ายมา
ตอนนี้คาเล่กำลังทำอะไร
จะอยู่
จะหัดยืน wakeboard อืม
คาเล่ทำได้อยู่แล้ว
กี่รอบแล้ว
อ่าสามได้แล้วมั้ง
สามรอบ จะจะลองนั่งยองยัง
อะไรนะคะ
จะลองนั่งยองยังหรือจะยืนยัง
กำลังจะ ลองแบบยืน
อืมโอเค ไม่ได้เมย์
ฮะ
กี่รอบแล้ว
หลายรอบ
ชอบไหม
ชอบ หนูไม่ชอบนั่งเดี่ยวแต่ว่าหนูชอบ
อืม
สนุก
ไหนเป็นไงบ้างมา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 นั่งคุยกันหน่อย มานั่งคุยหน่อยเป็นไงบ้าง เอ่อได้ลองเป็นเล่นหนึ่งลองเล่นหนึ่งรอบแล้ว เป็นไง
มันอธิบายไม่ถูกน้ำเข้าหูอ่ะ
อืม
เสียงกล้องมาก แต่ก็มันก็ดีมันเร็วมากมองไม่ทันเลย
อืม แล้วเป็นไงสนุกไหม ครั้งหน้ามาอยากมาอีกไหม ถ้ามีให้เล่นอย่างนี้อีก
ว่าไปฝึกว่ายน้ำก่อนแล้วค่อยมา
อืมแต่มีร่มชูชีพเมื่อกี้ก็ว่ายได้แล้วนี่
อันนั้นมันไปตามสัญชาตญาณ
ไม่ได้ว่าย
เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมากค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
โอ้ยเล่นไปเล่นไปกี่รอบวันนี้จำได้ไหม
หลายรอบหนูจำไม่ได้
โอเค แล้วถ้ามีโอกาสมาอีกนี่ครั้งหน้าจะมาอีกไหม
มาอีกแน่นอน
อืม โอเค อ่าฝากติดตามช่องหน่อย ชื่อ
Inter Kids Style และกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยครับ และถ้ามีอีกวันหลังก็อยากมาอีกครับ
ก็เดี๋ยวไปฝึกว่ายน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหนูจะกลับมาอีกค่ะ
อืม
Yeah.
แล้วแล้วเราสองคนอ่ะ
อ่ะสองตัวเนี่ย
Hello. Hello. We had very much fun. We we fell lots of times. Yeah. ติดตามช่องที่ Inter Kids Style Channel วันนี้พวกเราแก๊งซ่าพาลุย ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ I found the floor! I found the floor!
Oh no!
Hi, I stole their camera. Jump again! No! That's what happened when you finish that lap standing.
Uh, good.
Very interesting. He, he did us. Hello, Pakwan. This is the early morning Jenna interview.
หน้าแปลกๆไม่เหมือนไม่ใช่น้ำโม
หิวกินเลรสใหม่
Okay, very interesting stuff.
No, no, wait for me there so we go together together.
What? I'm not going. I'm just gonna record you. I'm not standing.
We'll go after this.
I'm not.
I have two boys right behind me.
But she has to be okay.
I'm Kelly and I'm not okay.
<laughs> Hello. Ah!
Hello.
Glasses dude stole the camera.
อ่ะ
เราเราไปบอก hello กับคนน่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ช่วยเราด้วย เขาไม่ช่วยเราเขา
โอ้โห จะให้กระโดดได้ยังไง
เราอุตส่าห์บอก hello แล้วเขาก็แบบ เขาหัวเราะเราควรไล่คนนี้ออกหักเงินเดือนเขา
อ่ะ
หักเงินเดือน
โอ้ชิบหายแล้ว
จะใช้ค่าขนมอยู่แค่ยี่สิบบาท
แกงซ่าพาลุย